คลิปวันนี้ก็อาจจะมีแค่วัดนี้วัดเดียว
ต้องนั่งแบบ
แล้วก็เดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวไปไอคอนน่ะแล้วกลับมาใหม่จะรู้สึกดีขึ้น
กูนั่งตรงนั้น
อันนี้รู้สึกแย่นิดนึง
มึงจะกลับมาใหม่เหรอ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็มาเจอกับเพื่อนนะคะ
สวัสดีครับชื่อโอมครับ
อ่านี่นะคะ
ชื่อดาแซ่ตันค่ะ
โอ้โห เต็มมาก วันนี้นะคะ เรากำลังจะไปที่ไหนกัน ยังไม่รู้จุดหมาย
เอาเอาที่รถเมล์ไป
เออ เราก็จะไปตามเส้นทางแม่น้ำเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาลองใช้ชีวิตแบบไม่รู้เส้นทางนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้จะรอดไหมหรือว่าจะหลงทาง ซึ่งปกติแล้วถ้าเราไปกันเองจะ
ก็หลงตลอด
โอเค ถึงแล้วทุกคนลงกัน โทษนะคะ ไปขึ้นเรือตรงไหนอะคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะเพราะตรงนี้มันจะไม่ได้จอด
ไม่รู้ไม่ อ๋อ ไม่เป็นไรขอบคุณนะคะ ได้หนึ่งหลงแล้ว ได้หนึ่งหลงแล้วทุกคน
เพิ่งลงจากรถเอง
เพิ่งลงจากรถก็คือหลงแล้วอะคนตอนนี้เราก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์แล้ว ข้าเรือข้ามฟากเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยอันนี้ไกด์
อันนี้บัตรไกลปะ
ทุกคนแมวนอน ตอนนี้เราก็ถึงท่าเรือท่าพระจันทร์นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่ามาถูกไหมหรือเปล่า อันนี้ไปถึงไอคอนสยามไหมคะ
ไอคอนไปท่ามหาราชจ้าคอนก็เดินออกตรงเนี้ย
เดินออก
ท่ามหาราชเนี่ยลงบันไดขวา
ลงบันไดขวามือ ขอบคุณค่ะ
แต่มิมก็
อ๋อ เรามาผิด ได้นะ
ได้ครับขอบคุณครับ
<laughs> คนนักท่องเที่ยวเลย เฮ้ย ลาบูบู ลาบูบู ลาบูบูขายคู่กับพระเครื่อง ลาบูบูปลุกเสก ฮะ ไม่เป็นไร
เออเป็นสัตว์
กำลังจะไปไปขึ้นเรือ แต่ว่าเป็นเรือแบบเหมาเที่ยว
ไม่ใช่เหมาเองนะ
แต่ตรงนี้แบบบรรยากาศดีมากเลยเนาะ ลมแบบดีมาก แต่นิ้วหักมาแล้วอะ น้องนิ้วหักมาแล้วอะ
แล้วกูถ่ายไม่สวยเลย
ไม่แล้วมึงมาถูกคนเลยนะไม่ถ่ายไม่สวยทั้งคู่อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวให้ทุกคนดูท่าอะไรกัน
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง กินแล้ว stop ไหม
สี่สิบแล้วเนี่ย ไปมาไปมาไปมามันเกินแล้วเนาะ นี่ก็กำลังรอเรือมานะคะ
เนี่ยไอ้เรื่องอย่างเงี้ยกูไม่กล้านั่งเลยอ่ะเห็นในคลิปอ่ะมึงดูเรือใหญ่ขนาดนี้ดูดิ
วันนี้ลมแรงเนาะ
วันนี้เราจะต้องหนีตายอะไรอีก
ไม่
ไม่
ให้เพื่อนเล่าประสบการณ์นี่ดีกว่าตอนไปสยามแล้วเขามีแบบมันมีกาดแบบปังปังปังอย่างเงี้ย
อ่ะ
กะละมังสัก
แล้ว
ตักข่าว
กะ
แล้วเราก็ไปตรงกับวันนั้นพอดีก็เลยแบบวิ่งเนาะวิ่งลุยฝน
มันเป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนน่าจะรู้เพราะว่ามันตอนนั้นอะมันออกข่าวด้วย มันเป็นเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นที่สยาม
ใช่ ใช่
แล้ววันนั้นความรู้สึกที่
วันนั้นรู้สึกเหมือนจะตายจริง
คือ เราอยู่ฝั่งสยามโซนร้อนเนาะแต่ว่าเหมือนเขาอยู่ที่พารากอนกันอะแล้วเราแบบได้ยินเสียงแบบนั่งกินมิลโทสอยู่ได้ยินเสียงปังอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่แล้วคือเราอะอยู่อยู่ที่สยามนะเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่คนที่อยู่รังสิตส่งมาบอกว่ารู้เรื่อง
ใช่ คนคนที่อยู่นครปฐม
เออนครปฐม
ทุกคนมาแล้วตอนนี้รู้สึกว่าโป๊ะโยกวะ
ตอนฝน ใช่โปโยก
โป๊ะอะ
โป
โป๊ะแตกอะ
เยอะคอต
โอ้โหกลิ่นเจ้าพญานี่มันสดชื่น
ถึงวัดอรุณแล้วค่ะทุกคน
ถูกต้องตามกฎไหมคะ
รองเท้าของ
ถูกค่ะ
โอเคค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณนะคะ อาหารปลายี่สิบบาท ไอติมแปดสิบเก้าเพื่อ
ขายนะคะ ไปไหว้ก่อน
เราไปอ่านประวัติกินอาหารปลาเหอะครับ
นเลยบอกว่า คนเราเจอร้านเช่าชุดไทยแล้วอยากใส่มาก
อ๋อมันต้องใส่สดๆตรงนี้เลยอะเท่าไหร่อ่ะ
มั้ง
ตอนนี้ใจกูอยู่อะไรอะไรรู้ไหมไอคอนสยาม
ไอคอนสยาม ใส่ก็ได้เนาะเอาสีอะไรดีอะเอาเอาก็ได้ค่ะ เอาอันนี้ค่ะ
สีนี้ม่วนเนาะ
ค่ะ
โอเคเชิญข้างในเลยค่ะ ไปดูเจ้าของช่องกันค่ะ
แกลม
นึกว่าย้อนยุคมา
จาก อยุธยา
สุโขทัย
ขอบคุณค่ะ
ต้องคันดีชุดแบบเนี้ย
ตรงไหน
อ่ะถ่ายถ่ายเอาฟิตทอท่อก่อน
ข้างล่าง Outfit of the day
ยืนเฉยๆสิจะถ่ายทั้งตัว
คือวิดีโอป่ะคะ
มีอะไร
ใช่ค่ะก็กดถ่ายรูปไม่เป็นอ่ะ
เอาโทรศัพท์มา
มันต้องขึ้นเพลงแล้วดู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 
ตื่นตื่น
ดู
หมุนลม
ตื่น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 
นี่ค่ะทำความสะอาดมาแล้วนะคะ
ตื่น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 ทุกคนมาเช่ากันได้นะคะ แต่ว่าเสียค่ามัดจำพันหนึ่งไม่บอกก่อนด้วย
ดีนะโดนหลอกคนเดียว
ไม่แล้วกูใส่ไปแล้วแล้วถ้ากูมีตังค์มาทั้งตัวแค่สามร้อยอ่ะ
โล่งใจ ก็จะเป็นไง
เบื้องหลังตากล้องรู้สึกไงบ้าง
ยมที่ไม่ได้แปลว่ายม สนุกมากเลยแค่ได้ support เพื่อนก็สนุกมากเลยค่ะ
อันนี้ สภาพตากล้อง ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อายคน
เขาบอกอย่าวิ่งเล่นในวัดไง
ไม่ได้วิ่งแค่
ไม่เป็นไรเป็นคน
เมื่อกี้
กระโดด
ต่างชาติ
มึงยังน้องนางแบบ
ทริปวันนี้ก็อาจจะมีแค่วัดนี้วัดเดียว แล้วก็เดี๋ยวไปไอคอนสยามเลยเพราะมันร้อนมากทำไมเราไม่เลือกมาหน้าหนาว
ร้อยห้าสิบต้องนั่งให้คุ้ม
อ๋อสามร้อย
ไม่ค่า
อ๋อ
สามร้อยเจ็ดสิบ
เรือไม่เดี๋ยวไปไอคอนน่ะแล้วกลับมาใหม่จะรู้สึกดีขึ้น
กูนั่งตรงนี้
อันนี้รู้สึกแย่นิดนึง
มึงจะกลับมาใหม่เหรอ
ตอนนี้เราก็ถึงไอคอนสยามแล้วแต่ว่าแบบเอือดมากดูสภาพ
อันนี้ก็กินได้นะร้อยกว่าบาทเอง ยมซีมาก
ยมมากนั่งเรือเป็นข้างบนเนาะแล้วทีนี้เนี่ยแบบว่าเหตุการณ์ค่อนข้างจะชุลมุน
เนี่ยอังเกยอังกา
อยากกินไหม
อ่ะฮะ
อังกงอังกา
หิวมากทุกคน
สามารถ
แผนที่เลย
กินหัวเพื่อนได้อะ
รู้สึกไงบ้างที่มาครั้งแรก
ไม่ได้มาครั้งแรกค่ะ
อ่า
เอามาครั้งแรกครับก็รู้สึกว่ามันตื่นตาตื่นใจประทับใจจึ้งใจอยู่
ประทับใจมากวันนี้เราจะไปกินซูชิโร่เนาะ
จริงปะเนี่ย
ไม่รู้
พอใจแล้วไปซูชิโร่ดีกว่า
ขึ้นนี่ขึ้นบันไดเลื่อนเลยมีปะน่าจะกินซูชิโร่นะคะวันนี้
ขอโทษ
เพราะว่าเงินเรามีแค่นี้ค่ะคิดดูดิห้างอื่นอะซูชิโร่ถือว่าแพงใช่ปะแต่ห้างนี้ซูชิโร่คือสิ่งที่
ถูก
ถูก
ที่สุด
ซูชิโร่มันต้องลงไปตรงนี้หรอ Seriously
ลงไปมันไม่ม
หรีอ หลงเหรอ
มึงยังหลออีกเหรอ
อันนี้ลองอะไรอ่ะ
ขึ้นผิดทุกคนห้างนี้มามาครั้งที่สอง
แต่ไม่ต้องกินเยอะนะ ตอนเย็นเราจะกินหมูกระทะ
ครับเปิดกี่โมงอ่ะ
สี่โมง
สี่โมงกินเยอะละกันไม่ไปที่อื่นแล้วเหรอเราเรือร้อยห้าสิบอะ
สามโมงครึ่งก็ออกเลย
ตั้งชื่อ vlog ว่าอะไรปะพาไปทำบุญเก้าวัด
ซูชิโร่ขึ้นทางนี้
เออพี่ขึ้นบันไดลืมฝั่งนู้นครับผม
ก็ทางนู้นโอเค เมื่อกี้ถามพี่พนักงานนะคะเพราะว่าไม่รู้ทางไม่ได้มานานมาก เจอทางขึ้นแล้วเมื่อกี้คือเราขึ้นบันไดผิดฝั่งนะคะ มันก็เลยงงๆนิดนึงแล้วคือแบบสภาพคือเอือดมากสังเกตได้ว่าคือลิปสีหายหมดเลยแล้วถ้าดูพุทธเมื่อกี้ที่แบบใส่ชุดไทยคือวัดอรุณใช่ไหมเมื่อกี้เราวัดอรุณร้อนมากแดดร้อนมาก
ใช่ไหมคือสี่
ใช่เนี่ยราคาเนี่ยสีน้ำเงินคือหกสิบสีทองแปดสิบสีดำร้อยยี่สิบก็ได้
อ่าหัวตรงหัวตรง
จิ้มเยอะเราใส่ซอสปากเลย
ได้ พี่เอกอ่ะมันมี
ใช่ค่ะท่านละหนึ่งใบค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
มัน Amazing มากเมื่อกี้ยืนต่อแถวทำไมมันมีเครื่องจ่ายเองเว้ยเมื่อกี้ยืนเออสุดยอดสาขาอื่นไม่มีแต่ที่นี่มันไอคอนสยามมันแตกต่าง
ดีใจปะ
ก็
ก็ไปเยาวราชก่อนกินเสร็จไปเยาวราชแล้วก็ไปกินหมูกระทะโอเคปะ
เป็นเป็นศิลปะ
Ombre ombre
ฟุ้งฟุ้ง
ศิลปะบนใบหน้า
อ้าว
ombre
Happy birthday to you
แต่โทอยู่เดียวไป
อ๋อนี่คือเค้กวันเกิดกู
ไม่
Happy birthday
นั่นดิโอ้โหกล้องกูเชียร์ยังไอ้นั่นอยู่เลย สั่งแอลมอนด์ดีกว่า
สั่งมาทำไม
เดี๋ยวกินเสร็จก่อนแล้วมาดูกันนะทุกคน เพราะแบตจะหมดแล้ว แบตกล้องเหลือหนึ่งหนึ่งขีด ถึงแล้วท่าราชวงศ์นะคะ ตอนนี้ก็กำลังไปที่วัดมังกร ถึงแล้วนะคะ
มึง
เยาวราช แต่ว่ายังไม่ถึงเยาวราช
ใช่ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนอะไร
ถนน
ราชวงศ์ราชวงศ์อะไรถัง
ราชวงศ์ราชวงศ์อะไรคะ ทางทางฮูลูฮูลู
ทางฮูลู
ตอนนี้นะคะก็กำลังเดินทางไปวัดมังกรนะคะ ตอนนี้คือหน้าฉ่ำมากทุกคน แต่ว่าใกล้ถึงวัดมังกรแล้วนะคะ เดี๋ยวว้ายเดี๋ยวถึงวัดมังกรแล้ว เราไปดูกันอีกทีเนาะ ตอนนี้ถึงวัดมังกรแล้วนะคะ แต่ว่าต้องใช้เสียงที่เบานิดนึง มาถึงตอนที่แบบพอมาถึงปุ๊บนี่คือฝนซาลงมา หนักมากเมื่อกี้ ก็เลยต้องมาอยู่ข้างใน แล้วก็เขากำลังสวดสวดมนต์กันอยู่ จริงเมื่อกี้จะบอกว่าเหมือนฝนรอเราเนาะ คือพอเรามาถึงปุ๊บนี่ฝนซาเลยอะ
ใช่เลยไม่คิดเลยว่าฟ้าฝนจะเป็นใจขนาดนี้
ทำไมตรงนี้ปล่อยให้
เพราะว่าเรามีความตั้งใจที่จะมาไหว้ไง
คงอยาก คงอยากให้เรามาทำบุญสินะ
ดูสภาพโยมมาก ซื้อบะหมี่จับกังนะคะ ไปฝากที่บ้านโอ้โหดูหน้ามันมากทุกคนฝนตกด้วยทุกคนคือมันมันอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนตอนขึ้นเรือเลย ทุกคนตอนนี้อะที่บอกว่าจะขึ้นเรือ
ไม่มี
<laughs> ไม่มีอยู่จริง เพราะว่าตอนนี้เรียกแก๊ปแล้วไม่ไหวแล้วยมมากคือสภาพเมื่อกี้ก่อนขึ้นรถอะเอือดแบบทั้งหน้าหน้าคือแบบเป็นถังหูลูมากคือยมแบบวิแต่เราก็นั่งเรือคุ้มไหม
ยมหยาสังขยา
ไม่คุ้ม
คุ้ม
ถ้านั่งอีกสายเมื่อกี้จะคุ้ม
อีกรอบหนึ่งอ่ะนะ
อืม
ใช่
ตอนนี้ก็กำลังจะไปกินหมูกระทะนะคะ แผนเก้าวัดก็คือไม่มีอยู่จริงสองวัดนี่คือแบบเอือดมาก
สองวัด ได้กี่เปอร์เซ็นต์ยังไม่ถึงครึ่ง
ถ้าใครอยากไหว้เก้าวัดนี่คือต้องมาตั้งแต่ตีห้า
เฮ้ย
โอมโอม หันมา
ให้ให้ดูหน้า
จริงๆที่ร้านมีมุมข้างนอกด้วยนะคะ แต่ว่าฝนตก น้อยมาก นี่ก็คือสภาพหลังจากกินหมดแล้ว
เท่าไหร่วะ
ทุกคนวันนี้นะคะเราก็กินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็อิ่มมากตอนเย็นแบบอิ่มมาก มันแอบเสียดายตรงที่เราแบบไม่ได้นั่งข้างๆแม่น้ำเพราะว่าฝนมันตกอะตอนเรามาเนาะ เราไปถ่ายรูปเล่นกันดีกว่าทุกคน หลังจากถ่ายรูปเล่นเสร็จก็จะขึ้นรถเมล์กลับบ้านแล้ว เจอกันค่ะ นี่นะคะเผื่อใครอยากมากินเนาะ ตามกันมากินได้นะคะ อยู่ตรงท่ามหาราชเลย เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า
แกมคนเดียวไม่พอให้เพื่อนแกมด้วยอุ้ยทำไมมันเอียงอ่ะอ๋อไม่เอียง
ทุกคนคะ ตอนนี้ก็มิมก็ถ่ายรูปเสร็จแล้ว ถ่ายรูปให้เพื่อนเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้ยมมากๆ แล้วก็สมควรแก่การปิดคลิปมาก เพราะว่า adventure หนักมาก วันนี้ไปหลายที่มาก ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผนมากเท่าไหร่ แต่ว่าสนุกวงเล็บเหนื่อย ถ้าใครอยากมาตาม <laughs> ตามเหมือนพวกเรา ก็อาจจะต้องแบบวางแผนเรื่องฟ้าฝนดีๆนิดนึง เพราะว่าวันนี้แบบมีอุปสรรคคือฝนตกนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ ฝากกด subscribe กด like แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายแล้วทุกคน บ๊ายบาย เพื่อนยมมากไม่ไหวแล้ว